นายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทย กัมพูชาจันทบุรีย้ำจันทบุรีไม่ได้ส่งออกผลไม้แต่เพียงฝ่ายเดียวแต่ไทย โดยเฉพาะที่จันทบุรีนำเข้ามะม่วง ซึ่งผลไม้หลักของกัมพูชาถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตที่มีในประเทศ ดอกเตอร์รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชรนายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทย กัมพูชาจันทบุรี เปิดเผยเกี่ยวกับประเด็นที่มีการปิดด่านถาวรบ้านแหลมเมื่อวานนี้ โดยทางกัมพูชามองว่าด่านบ้านแหลมเป็นด่านที่สำคัญในแต่ละปีมีการส่งออกผลไม้ของไทยไปยังกัมพูชาเป็นจำนวนมาก แต่อีกสิ่งหนึ่งที่คนทั่วไปยังอาจไม่ทราบแม้แต่ทางกัมพูชาเองก็ยังอาจไม่มีข้อมูลว่าผลผลิตมะม่วงแก้วขมิ้น ซึ่งเป็นผลไม้หลักของกัมพูชาจำนวน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตที่เข้าไทยได้เข้ามาทางด่านถาวรบ้านแหลม และด่านถาวรบ้านผักกาดโดยคนไทยที่มีโรงงานมารับซื้อจากลงที่อยู่ด่านถาวรบ้านแหลมและด่านถาวรบ้านผักกาดเพื่อนำไปแปรรูปเป็นมะม่วงแช่อิ่มส่งขายต่อไป
เมื่อวานเนี่ย สิ่งที่เขาเขาปิดช่องบ้านแหลมเนี่ย คือช่องบ้านแหลมถือว่าเป็นด่านใหญ่ของจังหวัดจันทบุรี แล้วก็ติดกับจังหวัดพระตะบอง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่ได้ส่งผลไม้เขาอย่างเดียว ผลไม้เขาที่เข้ามาในประเทศกัมพูชาผลไม้ก็คือมะม่วง มะม่วงแก้วขมิ้น ภาษากัมพูชาเขาเรียกแก้วละเมียด ผลผลิตของกัมพูชาทั้งหมดเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ขายให้กับลงก็คือ เอ่อ ลงที่รับซื้อลงก็คือ พ่อค้าที่รับซื้อที่มาเปิดโกดังอ่ะขายให้โกดังของคนในจังหวัดจันทบุรี ก็คือ โกดังรับซื้อมะม่วงเนี่ยจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ จุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดก็ซื้อมะม่วงอันเนี้ยจากชาวกัมพูชาเนี่ยอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมะม่วงของกัมพูชา แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เข้าไทยเนี่ย ก็คืออยู่ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมกับจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาด ซึ่งคนไทยที่มีโรงงานก็มารับซื้อไปทิ้งไปดองเป็นมะม่วงดองเขาเรียกเข้าโรงดองกับในเรื่องของการไปแปรรูปอบแห้งเขาอาจจะไปส่งอะไรแพ็กเกจจิ้งไปส่งที่ไหนก็แล้วแต่ของเขาทั่ว หลายๆประเทศ นี่ก็คือสิ่งที่ ผมมองว่า ผู้แทนของเราอาจจะไม่ได้สื่อให้เขารู้ว่าเราเนี่ย ก็รับซื้อมะม่วงของเขา กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผลิตในประเทศกัมพูชา นะครับ ซึ่งหลายจังหวัดที่เขาปลูกมะม่วงแล้วก็เอาเข้ามา ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญว่าเรารับผลไม้ของเขามะม่วงเนี่ยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้น ผลไม้ของเราเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วทุเรียนมังคุดเราก็ส่งออกนอกหมดนะครับ แล้วก็ลองกองเราก็ไปเวียดนาม นะครับ เพราะนั้นอันนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับการถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน แต่ว่าในระบบของทางฝั่งกัมพูชาผมว่าอาจจะไม่มีใครได้ได้พูดคุยเขาฟัง ในขณะเดียวกันเนี่ย ในส่วนของ ผู้นำไทยเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ ส่งข่าวไปยังกัมพูชาว่าเฮ้ยเราก็รับซื้อมะม่วงให้คุณนะที่ผลิตในในกัมพูชา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรามาขายให้กับ คนจันทบุรีคนไทยเนี่ยที่ตั้งลงในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้มันเป็น ภาพที่เป็นประจักษ์ให้เห็นได้นะครับ แล้วก็ถามคนกัมพูชาที่เขาปลูกมะม่วงได้ว่าขายที่ไหนนะครับ